ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมเดอะเร็กแห่ง Rexing กันแน่วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Ben ten Ultimate Alien อะไรต่อวะ Cosmic Destruction นะไม่รู้อ่านผิดอ่านถูก ก็กลับมาใน part ที่สองกันเลยท่านจาก part แรกนี่เราลองเล่นไปคร่าวๆแล้วก็โชว์โง่อะไรกันไปนะซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนวออกแนว puzzle นะปริศนา อะไรกันเล็กน้อยนะเขาเรียกว่าปริศนาแบบวะมันจะเป็นแนว กลไกอะไรกันเล็กน้อยนะที่เราต้องไขปริศนาประมาณนั้นนะผมมามาต่อกันเลย Come on ก็ยากพอสมควรนะผมลองเล่นไปก่อนเลยไม่ก็ยากเลยแหละนะป้าบเคาน์เตอร์เว้ย counter attack counter attack บุ้มบุ้มไอ้ที่ไม่โดน ฮึบไม่ทันไหมนะไม่น่าทันนะ <laughs> โอเคตายหมดยัง โอเคประตูเปิดแล้วนะเป็นเกมแนว puzzle นะผม ซึ่งผมก็ เป็นคนที่โง่กับแนวเกมเกมแบบ puzzle มากนะฮะคือควายเลยนะผมกากเลยนะ แต่แม่งก็ตอบรับคำขอเล่นเกมมาแล้วนะแล้วก็ ไม่เล่นไม่รู้ว่าจะเล่นได้ไปถึงไหนนะ
Humungousaur should be strong enough to move that object.
เดี๋ยว ถ้าแม่งไม่ไหวจริงๆก็คงไม่ผ่านแล้วมั้ง <laughs> เศร้าแป๊บ อืมเก็บของก่อนนะเก็บ point เก็บ point จริงๆไม่ต้องรีบเก็บก็ได้นะเพราะว่ามันมี เลือดให้เราด้วยนะ ก็ไม่น่าจะมีเลยแล้วมั้งตรงนี้ผมเล่นมาแล้วนะก็ ไม่ต้องไปหาอะไรหรอกนะ โอเคก็แปลงไปไอ้นี่ก่อนนะ แล้วก็ดึงไอ้อันนี้ออกมานะอ่า อันนั้นก็จะขึ้นมานะอันนั้น มันก็จะบอกกลไกใหม่ในเกมอะไรนะนะ นะ
Don't forget Humungousaur's super strength can seriously come in handy.
เอ อนะ <laughs> ลิ้นพันกันเฉย
Try using his mighty muscles on tanks, valves, and other heavy objects like that.
โอเคตรงนี้ก็จะ ยากเหมือนกันนะ ผม ก็ไม่รู้จะทำได้ดีหรือไม่นะ
They don't call him Humungosaur for nothing.
เดี๋ยวกัน รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวกัน เขาเก็บของก่อนสิ เวียนหัวเนี่ยผมเล่นเกมนี้แล้วแม่งจะอ้วกนะผมเป็นคนที่เล่นเกมที่มันเปลี่ยนมุมมองอะไร พวกนี้ไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่นะ พวก เอฟ พี เอส นี่หืมแทบจะสายหน้าหนีนะไม่ไหวครับอ้วกอ้วกแตกเลยทีเดียวนะ <laughs> ก็นั่นแหละผมผม ก็มีความหลังอะไรกับแนวนี้นิดหน่อยนะนะซึ่งช่างมันเลยครับนะ <laughs> แกบอกว่ามันเวียนหัวนะผมจะเล่นได้ แค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ่า จับสิเพื่อนโอเคกดสี่เหลี่ยมรัวๆแล้วก็กดโอค้างไว้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้ผมกดค้างไว้นะมา มาสิมาสิมาสิ มันจะฉายว่าอันไหนเป็นของปลอมนะฮะซึ่งไม่ของปลอมเกือบหมดเลยนี่หว่า ตอนนี้ก็จะใช้พลังในการ save เล็กน้อยนะ อาจจะเห็นผม save ในหลายๆช็อตนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมึงตกเลยเพื่อน เฮีย ชิบหายเดี๋ยว อ่าอันนี้ก่อนใช่ไหม โอเค save ก่อน อ่าแล้วไหนต่อวะ อันนี้หรือเปล่า โอเค อ่ะเสียวเสียว ถึงถึงไหม ถึงโอเคเกือบไปเฮีย <laughs> ดีนะเล่นมาก่อนก็เลยจำได้นะจำได้ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะ save ก่อนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะซึ่งถ้าเราเล่นใน emulator บนคอมมันก็จะมีผลดีอย่างนี้นะแต่ถ้าเล่นในเครื่อง PSP จริงๆก็ ต้องเล่นด้วยความสามารถนะ <laughs> แม่ง save โหลดไม่ได้มันก็ไปหาชีตไปหาโค้ดมา <laughs> ซึ่งนั่น มันก็จะดีเท่าไหร่มา นี้ก็ใช้ skill อ่านี่ครับป้าบไอ้เหี้ยตก เหี้ย เดี๋ยว ถึงไหม ก็ถึงนี่หว่าเหี้ย <laughs> อะไรวะ โอเค เข้าไป อ่าไม่ใช่เข้าไปมันจะเลื่อนขึ้นให้นะ โอเค อ่ะมีให้กดดูนะว่าอันไหนเป็นของจริงของปลอม โอเคมีอันจริงอยู่อันเดียวนะซึ่งตอนนี้เรายังเห็นอยู่นะ ป้าบบินไปหาแม่งเลยนะฮะแล้วก็ล่อนลงแล้วก็รอมันหมุนไปตรงนั้น นะต้องรีบแบบแม่งเดี๋ยวอ่าเขาเรียกว่าอะไรไออันนี้มันจะปิดนะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมปรับภาพเป็น ปกติเลยแม่งเล่น อุลตร้าแมนมันเมื่อกี้นะโอเค มากดปุ๊บ นะมีอันจริงอยู่สองอันสามอัน เขาเรียกว่าเปิดโดยรวมนะฮะ ชิบหายละ <laughs> ฟักฟักฟักเลย อ่า เหี้ยที่จริงรอมันมาก็ได้นะแต่ผมจะรอนะ ทันไหมวะ ปั๊บปั๊บปั๊บมึงบินกลับสิเหี้ยก็ไม่ทัน โอเค เออเหี้ยเสียว <laughs> ปั๊บ ปึ๊บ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 เอ้ยเหี้ยเกือบโอ้ยเสียว <laughs> เสียวไข่เสียวไข่ โอเคนี่ก็ที่จริงมันยากมากนะสำหรับคนที่เล่นครั้งแรกนะอันนี้คือผมเล่นไปแล้วไง มันก็เลยอาจจะดู <laughs> จะดูมันมันใช้คำว่าเซียนไม่ได้เลยนะคือแม่งตกตายไปหลายทีมากโอเคอันนี้กับอันนั้น เชี่ยกูจะรีบโดดทำไม <laughs> จะรีบโดดทำไมนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึงโอเค เดี๋ยวก็รอนะรอรอรอ โอ้ยเวียนหัวเว้ย แค่นิดแค่ หมุนแค่นี้แม่งก็เวียนหัวได้นะผมก็ไม่เข้าใจร่างกายตัวเองเหมือนกัน โอเค save ก่อน ตรงนี้ใช่ไหม โอเค ป้าบ อะไรยังไงต่อวะ อ่า น่า save ก่อน เชี่ยมึงจะไปไหน ต้นตีน <laughs> โอเค โอ้ตัดโอ้โหเขาเรียกว่าโง่ไปหลายช็อตเลยนะฮะ โอเค อันนี้เราก็จะพุ่งไปนะฮะ มันคงบินไปไม่ได้หรอกครับเนาะ ปุ้ม กระดองเปียวถึงจุด save โอเคเราตัด <laughs> แต่จะจะตัดเร็วไปไหม โอเค save progress เฮียอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> นั่นแหละนะอันนี้แม่ง ชิบหายละมันไปยังไงวะ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน ป้าบโอเคต้องโอ้โหแต่แม่งเสียเลือดนะ ที่จริงเราพุ่งผ่านได้ไหมไม่ผ่านนะผมเคยลองละโอ้โหแล้วแม่งกูเลือดไม่พร้อมต้องมาสู้กับมึงแล้วเหรอ อันนี้ก็ยากยากอยู่นะเพราะแม่งมันไม่เหมือน God of War God of War มันตีเป็นหมู่ได้นะฮะ
Like I have nothing better to do than follow you around.
มัน โอ พีมากนะแต่เบนเทนมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะที่จริงต่อยหัวหน้าแม่งให้ตายไปเลยก็จะจบเร็วที่สุดนะ ถ้าหัวหน้ามันตายคือก็จบแค่นั้นนะผม ชิบหายละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย อะไรอะไร อุ้ยเหี้ยเอ้ย ฟักฟักอุ้ยอือหือ เอา เรากันไม่ได้ล่ะ อ๋อเรากันหัวหน้าไม่ได้นะ โอ้เชี่ยจะตายเอา fuck you fuck you เกือบตายเนี่ยชิบหายโอเคมันล้มก่อนนะ <laughs> ก็เป็นโชคดีของเราไปนะ เนี่ยเราก็ต้องบินข้ามไปแน่นอนเนี่ย ใช่ไหม save ก่อนละ Come on come on นี่ไม่ อะไร
You fight evil, stop powerful bad guys,
อ๋อโอเค
save the universe a couple times,
นี้ให้
but a door gets in your way?
แยกล่างนะแยกล่าง โอเค อ่ะมึงจัดการให้ด้วย เดี๋ยวไปเอง พามพามพามเดี๋ยว โอเค ตัวเล็กกดได้ไหมได้อยู่ เย็ดเคร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบเดินสิลูก อันนี้พุ่งไปได้ไหม ป้าบ ไม่ได้นะครับผม อย่าเลียนแบบนะ ผมมีเซฟ อย่าเลียนแบบ <laughs> โอเค โดดขึ้น กดปั๊บ
Build something like this.
เอาไก่ ร้องอีกชิบหาย
I mean, seriously.
ชีวิต จะได้แคสดีๆไหมเนี่ย เอ้าเชี่ย <laughs> รีบโดด โอเคผม อันนี้เรามีทีม
Who built something like this?
<laughs> ทีมเซฟโหลดไว้ นะ แล้วก็ไป อืม ไอ้ เกือบ เกือบงานงอกแล้วไหมล่ะ โอเค ปลอดภัย ป้าบ เข้าฉากนะ โอเค ไอ้พวกนี้ก็จะมี status เยอะขึ้นนะ เพราะแม่งน่าจะตีแรงแน่นอนครับ มา ตีตายมาแหละมา อ่ะ ตายแล้วเหรอ ไงได้อ่ะ เฮ้ย เชี่ย ไม่ทัน ผมว่าผมกดสามเหลี่ยมทันแล้วนะ แม่งกดไม่ทันเฉย มันคืออะไร ไม่รู้ <laughs> ไม่เป็นไรนะ เรามีที่ฮิวอยู่ โอเค ตรงนี้เป็นยังไง ดูแป๊บ อืม โอเค เดี๋ยวๆก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะ ป้าบ ป้าบ โอเค มีที่ให้กดอยู่ ป้าบ
If you can put something on that lift, you might be able to hover across.
อืม มีลิฟต์ มีลิฟต์ ไปเร็ว ไม่ใช่ลิฟต์มันนะ ลิฟต์น่ะ ลิฟต์อะลิฟต์ อืม ลิฟต์กับออย เฮีย เกี่ยวอะไรวะ โอเค มุมมองเฮียมาก <laughs> แทบไม่เห็น โอเค
Humungousaur should be able to turn this crank.
ตรงไปตรงนั้นจะมีคัทเอาท์อยู่ อืม อ่ะ เชี่ย กด ไม่ถนัดเลย โอเค อยู่ไหนวะ <laughs> งงมุมมองมึงมากเลย อ๋อ ต้องใช้พี่บึกนะ มา อ่ะ กดสิลูก เออ อึ๊บ ฮึบ อื้อ ขึ้นมา ขึ้นมา เออ ขึ้นมา แล้วยังไงต่อ มีคันโยกอีกอันหนึ่ง แล้วกูจะไปยังไง อ๋อ บินมาใช่ไหม ไม่น่าถามนะ ไม่น่าถาม มันก็มีวิธีเดียว โอเค อ่ะ มึงมาอีกแล้ว มาเลยลูก ป้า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  เอ้า อ๋อ นึกว่าโดนสวน อุ้ยเหี้ยเยอะวะเนี่ย อุ้ย อื้อหือ ควย อ่า อะไรลูก อะไรล่ะลูก อ่า เอาเหี้ย โดนเนี่ย อ่า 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 กูเหมือนจะบล็อกได้ใช่ไหม พลังแห่งเผ่านินจานะ มา ป้าบ อื้อ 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 หนักชิบหาย มา นี่คือ เขาเรียกว่าอะไร เล่นไปก่อนก็จะดีอย่างนี้นะ ก็จะทำให้เรารู้นะ สำหรับเวลาจะมาแคส ก็จะได้ไม่ต้องโชว์โง่แบบ part ที่แล้ว part ที่แล้วไม่โง่เลยครับนะ มันไม่มีควยอะไรเลยครับ <laughs> พูดได้เต็มปากเลย โอเคนะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร อ่า ไหวพริบผมไม่ค่อยจะมีนะ <laughs> เน้นบู๊อย่างเดียวนะ ขนาดบู๊เมื่อกี้แทบตายเนี่ย ไป โอเค แม่งเดินช้าว่ะ <laughs> เนาะ มีที่ฮิล เก็บแป๊บ อืม แล้วก็ save นะ save แป๊บ อ่ะ น่ารักมาก ก็ save ทับอีกชั้นหนึ่ง ปึ๊บ อืม กูเห็น กูเห็น นี่ก็มีอีกใช่ไหม จำได้ เสียเลือดไปหลายรอบ <laughs> โอเค อ่ะ สุดอะไร เป็น เป็น เป็นอะไรเพื่อน ตื่นเฉย นี่บอสเหรอ
Enoch! So this is where you've been hiding all this time?
อี นอก มาอยู่ทำไมตรงนี้
Ah, Ben ten.
อ้าเบนเทนนิสัน
Verily, I have hoped our paths
เฮียอะไร สักอย่างเนี่ย ขี้เกียจแปลแล้ว <laughs> ขออภัยหยาบคายอีกแล้ว
Forsooth,
อันนี้ ผมยังไม่ผ่านนะ
my power growing,
แล้วมันต้องผ่านยังไง วะ
these six years.
เชี่ยละ ฉลาดมาทั้งเกือบทั้งคลิปแล้วนะ
Yeah, along with your B O.
<laughs> เป็นไรอะ
Get out much, do you?
เบนป่วยอะ
Thou cannot stop me this.
มาเร็วๆสิ
Been enhanced
พูดกันนาน
by yon alien artifact, and Yeah, yeah, blah, blah, blah.
อย่าพูดกันนานเลย เบลอเบลอ เบลอเบลอโอเคได้เวลาฮีโร่ออกโรง
It's hero time!
มีเครื่องให้ดูแสดงว่ากูต้องไปทำลายใช่ไหม ไม่ใช่ครับลูกน้องมันมา อุ๊ยเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแม่อืม ไอ้นั่นก็จะปล่อยธนูมาเรื่อยๆนะเราก็ต้องบล็อกนะ อ่า เชี่ยเสียเลือดฟรีไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ฮิบาช <laughs> เรียกฮิบาชมันอะ ภาพ อ่ากูรู้มึงจะปล่อยมา หลบหลังนี่แป๊บ เราเราต้องดันใช่ไหม โอเคเราต้องดันนะ เราถึงจะเข้าไปในนั้นได้ใช่ไหม อ๋อกูมีบาเรีย ยิงมาสิ เฮ้ยเร็วๆสิเว้ย <laughs> ช้าเหลือเกิน ป้าบเข้าไป อันโน่ฉลาดนะ ตอนที่เล่นนอกรอบไม่รู้นะเขาทำอย่างนี้ <laughs> โง่ตั้งนาน โอเคมีอีกฝั่งใช่ไหมเฮีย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  อ่าตรงนั้นไงโอเค รีบไปสิครับ <laughs> เฮ้ยแม่งเอ้ย ยิงมาอีกทีดิเพื่อความปลอดภัย อ่ะ ไม่ใช่ทางนี้เหรอ โอเคไปอีกทาง อ๋อบันไดมันก็อยู่ตรงนี้นี่หว่า ปั๊บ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  อ่ะ โอเค เจอแล้วแต่กูขอฮิวก่อนได้ไหม แม่งมาละ เฮ้ยเฮียโอ้ยโอ้ยเฮียโดนยิงอีก เดี๋ยว เดี๋ยวไอสัตว์ เดี๋ยวไอสัตว์ หัวเราะเฮียอะไรไม่ตลก อ่ามันแดดหลบได้เนี่ยว่ะ อ่ากูรู้มึงยิงแม่นยังวะ อยู่โคตรไกลมันยังโดนอีกนะ ป้าบ อืม เฮ้ย กูแข็งตัวก่อน เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะไรกายเหล็กเฮีย <laughs> เกี่ยวไหมวะ โดนเลยเพื่อน โอเคไม่โดนนะ เฮียมีส้นตีนอีก ต้องทำลายทิ้ง เออ กายเหล็กอืมกายเหล็ก <laughs> กายเหล็กก็มา ไปดัน ฮึบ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 มึงรอกูแป๊บเดี๋ยวกูขึ้นไปแอดมึงแน่ โอเค ไปหนึ่งเสาเลยหนึ่งเสา มา ลองใช้เวลาให้คุ้มค่านะ คุ้มค่าที่จริงก็ใช้สติเล่นมันก็จะสามารถผ่านได้นะแล้วทุกทีกูใช้อะไรเล่นวะน่ะชิบหายตก โอเคขึ้นได้ มาเลย มาเลยมารีบมาเลย รอแปลงร่างเป็นพี่บึกแล้ว เอาเยอะเนี่ยมีตัวยิงไกลด้วย อุ้ยเฮียแหลกเฮ้ยเรียกแหลกแหลกแหลก เอ้ยส้นตีนอะไรเยอะแยะวะเนี่ย เฮ้ยอืมโดนไม่รู้อะโดนหรือเปล่าไม่รู้ อึ๊บอืมไอ้เชี่ยโดนข้างหลังอีก ส้นเลย กายเหล็กอืมกายเหล็ก กายเหล็กกายเหล็กเอ้ยไอ้เชี่ยโดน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  นั่นไงมึงยิงแม่นอย่างว่ามึงยิงดักหน้ากูได้ด้วย ส้นตึก ตัวอยู่ไหนวะ ป้าบ มาเน่ เฮ้ยเฉีย เออ ยิงกูเหรอฮะยิงกูเหรอ โอเคด่านแม่งเลย บางเหรอฮะบางเหรอด่านแม่งไปประกบ บี้มันอะ บี้มันอะโอ้ยคันจมูก ไม่มาแหลกจังวะเนี่ย เฮ้ยโอ้เชี่ย อะไร นักหนาล่ะ อืออืออือ อือตีไม่โดนตีไม่โดน ตีไม่โดน ตีไม่โดนเลยสิ ใช่ไหม อ่าค่อยกดจะ ก็ก็กูจะแยกร่างไง แยกร่างไม่ได้อ่ะ เออกดไปสิ อ๋อแม่งมาน้ำไม่พอโอเค โอ้โหมึงมีหลายชั้นเหลือเกิน โอ้แล้วแม่งกระถางอยู่ตรงโน้นโอ้เฮียมึงจะยิงกูทำไมเนี่ย ใจเย็นสิกูจะขึ้นไปหามันเดี๋ยวนี้แหละ No more no ไม่ใช่ no more no อะไรไม่รู้ อ้าวมาสิ มันเจอมันเจอ มันเจอพี่บึกกู ป้าบ อุ้ยเฮียหลายตัว เฮ้ยเฮียโอ้โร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 ร่าละกู ร่าละร่าละ เชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว แหลกเนี่ย โอ้ฟัก อ๋อเขาสามารถเขาเรียกว่ากลิ้งตัวหลบได้นะ โอ้ยเฮียกลิ้งตัวหลบได้กูโดนทุกดอกเลยเนี่ย เอ้าเคาน์เตอร์ไม่ได้อะ เอ้าเชี่ยจะตายแล้วเนี่ย เอ้ยเอ้ยเฮียโอ้โห เซฟก่อน บุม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  หนีก่อนหนีก่อน หนีก่อน สู้เอาเฮียหนีไม่ได้ด้วย ส้นตีนไดโนเสาร์นั่นไงมี กระถางโอ้ยทำไมรู้สึก ปวดหัวเวียนหัวเหลือเกิน ภาพอือหือ อืม หัวหน้ามึงอยู่ไหน มึงอยู่นี่ใช่ไหมมึงอยู่อยู่นี่ใช่ไหม โอเคไม่โดน ปั๊บกิ้งตัวหลบดิเหี้ย เออผมมาอีกแล้ว เออนั่นแหละมันจะหลบได้แต่ก็หลบไม่ได้คือส้นตีนเลยเนี่ย ป้าบป้าบป้าบอืมหลบหลบปล่อยปล่อย เฮ้ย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 มาอีกแล้ว เยอะเชื่อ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  แม่งอืมอุ้ยโอ้โอ้เฮียกูอยู่ไหน โอ้ร่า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 มามา เฮ้ยร่าร่าร่ากูใส่ท่าอยู่กูใส่ท่าอยู่ อุ้ยอุ้ยป้าบ ผิดผิดด้านเพื่อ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 นผิดด้าน
Thou canst not defeat me.
อ่ะฮะอะไรวะ
Yon artifact is mine!
มึงจะใช้อันติเหรอ <laughs> ไม่ใช่
If I have anything to say about it.
อ้าวเฮ้ย ดึงหน้ากากไอ้ดึงหมวกเฉยเลย no เออแข็ง ทำไมมึงไม่ทำอย่างนี้อย่างแรกเบน โอเค แหมเอาเคลี้ยงทิ้งอย่างนั้นเลยล่ะ เคลี้ยงเคลี้ยงทิ้งเหมือนมันเลย ค่ะ
Jimmy, Ben,
จิมมี่ เบน
sorry about that. My hands have been a little full being a hero and all.
อ่า ขอโทษนะอะไรสักอย่าง
You know how it is.
แต่ คือเครื่องกูมันไม่ดี
Tell me what you've heard about the new Sumo Slammers three D movie. Ain't it awesome website says...
I don't care about that, Ben! Oh, this is serious!
กูไม่สนเรื่องนั้นเบน
Been monitoring a cosmic storm on the outskirts of our galaxy.
กูจริงจังนะ เว้ย
It seems to be making its way towards the Earth, and you have to do something!
อะไร พูดอะไรกันเนี่ยฟังไม่ทัน นายต้องทำอะไรสักอย่าง
All right, calm down, man.
โอเคใจเย็นเพื่อน
Send me the coordinates and I'll show you how the pros handle these things.
เดี๋ยวฉันเจออะไรสักอย่างเนี่ย
Attention!
ว้าว
All plumbers in Section seven G, this is Ben Tennyson.
นี่คือบินเทนนิส น
Investigate possible cosmic storm approaching coordinates Alpha Niner Tango.
คอมิกส ตรอมอ่า พายุ
Repeat Alpha Niner Tango.
พายุ อ่าพายุคอมิก
Ben Tennyson out.
แปลโคตรช่วยเลย โอ้ย ขออภัย ดูเหมือนจะมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นนะ แต่ตอนนี้แม่งโคตรเวียนหัวเลย
There you go, Jimmy. You can relax now.
ได้เวลาแล้วจิมมี่
Let the plumbers in the vicinity look into it.
อะไรสัก อย่าง
Now go back to answering my fan mail on my blog, will you? It's piling up. Thanks. You're the best. Mean it.
Uh, but, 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 but...
พ้นนายเจ๋งที่สุด <laughs> You the best ไปง่ายนะ โอเค จบด่านแรกไปนะ พิกฟาวอะไรไม่รู้ ก็ได้มาประมาณนี้ ก็ save the game ก็จบไปแล้ว นี่ก็เป็นฉากต่อ ซึ่งกู stop ไม่ได้อะ โอเค โอ้โห ตัวเหี้ยอะไรวะเนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมไม่อัปเกรดได้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ก็ขอตัด part ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้เวียนหัวแล้วกัน ผมเป็นคนที่แพ้ ไอ้พวกที่มันเปลี่ยนมุมมองปุ๊บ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 นั่นก็อย่างที่บอกไปก็ ไว้ค่อยเจอ <laughs> ไว้ค่อยเจอกันใหม่ part หน้าก็แล้วกัน ก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะ มันมีใครดูไหมเนี่ยวะ <laughs> ก็นั่นแหละ ใครสนใจก็สามารถติดตามผลงานได้ที่ YouTube ตรงนี้ก็สามารถกด subscribe แล้วก็สามารถติดตามที่อื่นในที่ใต้ description ก็ อธิบายไว้นะ ใครสนใจก็ลองลงไปอ่านได้นะ โอเค เจอใหม่ part หน้า บ๊ายบาย see you เฮ้ย ทำเสียงซ้ำแล้ว เอาใหม่ see ya <laughs> ทำไมรู้สึกส้นตีนอย่างงี้วะเนี่ย โอเค ไปละ